สวัสดีครับทุกคน สวัสดีแฟนเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จอดพักรถนะครับเหลืออีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กิโลกับอีก เอ่อเดินทางอีกสองชั่วโมง ยี่สิบสี่นาทีนะครับคันเวลาตาม จี พี เอส ขับมาได้สักพักหนึ่งนะครับก็เลยจอดพักรถนะครับ เติมกาแฟนะครับอเมซอนเพื่อความสดชื่นนะครับจะได้ตาสว่างแล้วก็แบบขับรถแบบแบบเฮาบ่ต้องฟ้าวนะครับเพราะว่าเวลาก็เหลือเยอะพอสมควรอีกอย่างหนึ่งก็คือค่อยๆไปนะพี่น้อง ถ้าแบบเหนื่อยเพลียปวดแข้งปวดขาก็แวะก่อนนะครับพี่น้องมาพ้อกันเด้อมื้อแลงนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับกับอรดีแบนด์เต็มวงนะครับรับรองความม่วนความซื่นนะครับรอพี่น้องอยู่ที่นั่นนะครับใครที่ยังลังเลใจอยู่นะครับรีบๆตัดสินใจไม่แน่ใจว่าตอนนี้โต๊ะเต็มหรือเปล่านะครับจั่งใดก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้าน เดี๋ยวอาจลืมสิไปแสดงแท้ๆก็ยังลืมพิกัดร้านนะครับนะครับโอเคนะครับเราเจอกันนะครับพ้อกันที่อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับตอนเย็นไปแล้วนะครับใครที่เข้าชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาด้วยนะครับไปแล้ว